สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับท่านผู้มีเกียรติครับคลิปนี้ผมจะมาสอนดูวิธีการดูเหรียญแล้วผมก็ยินดีที่จะรับซื้อในราคาเหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับนั่นคือสูงสุดนะครับ ห้าหมื่น เลยถ้าเป็นสภาพสวยๆคมๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับให้สูงสุดนั้นอยู่ที่ ห้าหมื่น ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ครับขออนุญาตนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆให้กับเพื่อนๆเข้าใจกันเลยดูกันง่ายๆเลยนะครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ครับ นี่ฮะกดเก้ารัวๆมาบอกผมเลยครับกดเก้ารัวๆมาบอกผมเลยครับและใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ที่มีครุฑอยู่ด้านหลังก็กดเก้ารัวๆมาบอกอีกครั้งหนึ่งครับ และมีปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าอยู่ในมือกดเก้ารัวๆมาบอกผมเลยครับ นะครับผมจะอธิบายแค่นะครับ สองสาม จุดเท่านั้น นะครับแล้วรับซื้อเลยในราคา ห้าหมื่น นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับตามนะครับอ่าอ่าข่าวสารของตลาดนักสะสมนี่ว่าเจอกันประมาณสองเหรียญแล้วนะครับ นะครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงดังต่อไปนี้นะครับขอให้เหรียญของคุณนะฮะจำนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยให้เป็นให้เป็นรูปครุฑนะครับให้เป็นรูปครุฑนะฮะแล้วนะครับครุฑของคุณเนี่ยต้องเป็นปีนี้ด้วยนะครับต้องเป็นปีนี้ด้วย นะครับคือปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับแล้วด้านล่างของคุณเนี่ยต้องเป็นเหรียญห้าบาท นะครับต้องเป็นเหรียญห้าบาทนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับว่าจะเป็นครุฑหางสั้นหางแตกนะครับแว่นตาหล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับผมไม่ซีเรียสกับตัวหนังสือนะครับหรือว่าในเรื่องของเนี่ยฮะ ผมไม่ซีเรียสว่านะครับต้องมีจุดหรือไม่มีจุดอย่างนี้นะครับผมไม่ซีเรียสแต่ผมนะครับจะบอกคุณแค่ว่านะครับเหรียญครุฑของคุณขอให้เป็นห้าบาท นะครับห้าบาทแบบนี้มีครุฑอยู่ตรงนี้ แล้วมีพศคือสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับจำไว้นะครับสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับแค่นั้นพอนะครับแล้วจุดที่คุณต้องดูเนี่ย นะครับจุดเดียวเนี่ยนะครับก็คือ เรื่องของขอบเหรียญครับ จำนะครับจำนะครับเพื่อนๆในเรื่องของขอบเหรียญครับซึ่งเหรียญเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยใช่ไหมครับ จะเป็นเรียกว่านะครับอ่าครุฑเก้าเหลี่ยมจะมีเหลี่ยมใช่ไหมครับเห็นไหมฮะมีเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยเก้าเหลี่ยมด้วยกันนะครับทั้งเหรียญ นะครับเก้าเหลี่ยมด้วยกันทั้งเหรียญนะครับจะเป็นนะครับพระเศียรตรงพระเศียรกลับผมไม่ซีเรียสนะแต่ว่าขอบเนี่ยจำเป็น ขอบที่ต้องดูนี่นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะเป็นขอบแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นขอบแบบนี้ใช่ไหมครับ นะฮะเป็นขอบแบบนี้ใช่ไหมครับนะฮะสิ่งที่ผมตามหานะครับเพื่อนๆ ขอแค่เพื่อนๆเนี่ย ให้มีเหรียญกลมๆคล้ายๆกับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย คล้ายๆกันแบบนี้ ให้เป็นกลมๆแบบนี้นะครับเป็นขอบเฟืองกลมๆนะฮะเนี่ยฮะเป็นขอบเฟืองแบบนี้ไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีอยู่นะครับรีบเอามาขายเลยไม่ได้เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับฟังบรรยายดีๆนะครับก่อนที่จะขายนะครับก็คือไม่ได้เป็นเหลี่ยมแบบนี้แต่เป็นเหรียญกลมๆเหมือนเหรียญบาทเนี่ย นะครับแต่ว่าพศนี่เขียนว่าสองพันห้าร้อยสิบห้าและเขียนคำว่าห้าบาท นะครับไม่เป็นเหลี่ยมแต่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับเป็นกลมๆเหมือนเหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยแต่เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเดี๋ยวขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับนี่ฮะหน้าและหลังครับเป็นแบบนี้ครับ ที่นักสะสมก็ค้นเจอนะครับ นะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ย แคปหน้าจอได้ครับไม่มีเหลี่ยมนะฮะยืนยันนะครับไม่รับเหรียญเหลี่ยมนะฮะถ้าเหรียญเหลี่ยมประมาณสามสิบบาทรับให้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ นะครับสภาพที่สวยซื้อสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับต่อเหรียญนะครับนั่นคือราคาสูงสุดนะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น ได้แน่นะครับถ้ามีแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับตอนนี้ผมก็รับเหรียญนี้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนของใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่ห้าแบบนี้ นะครับ แล้วให้ท่านสังเกตดูเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะซื้อแพงกว่าปกตินะครับซึ่งปกติทั่วไปผมซื้ออยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท นะครับ สามถึงสี่ร้อย บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอแบบนี้ครับ สภาพที่สวยนะครับ ขอให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ให้ท่านสังเกตดูบริเวณนี้ครับ นะครับเหรียญนี้นะครับ ให้ท่านลองสังเกตดูบริเวณนี้นะครับผมซื้อจะซื้อแพงกว่าปกตินะครับคือนะครับขอให้ท่านสังเกตเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีตัวเลขบอกเห็นไหมครับใครเห็นตัวเลขบ้างครับกดเก้าบอกผมหน่อยครับใครเห็นตัวเลขบ้างครับเลขอะไรครับ เลขอะไรฮะเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ฮะเลขอะไรครับใครเห็นบ้างครับเลขสามตัวเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้นะครับถ้าถ้าใครยังมองไม่เห็น ขอให้เหรียญของคุณเนี่ยเป็นเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า นะครับตามมาด้วยเลขสอง นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับหนึ่งกับสองเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับกล้องชัดไหมแล้วตัวที่สามเนี่ยนะครับ เลขหก ก็คือหนึ่ง สอง หก นะครับสามตัวเนี่ยตัวเลขสามตัวเนี่ยผมจะซื้อแพงกว่าปกตินะครับถ้าสภาพสวยๆก็หลักพันนะครับคุยกันได้นะครับ นะครับในเรื่องของหนึ่ง สอง หกนะครับสภาพสวยๆคมๆหน่อยนะครับนี่ฮะที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับนี่คือนะครับอ่าเหรียญที่เรารับซื้อในคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีนะครับแล้วก็หาให้เจอไม่แน่นะครับเผื่อใครไปเจอหรือว่าถ้าแบบธรรมดาซื้อหรือเปล่านะครับธรรมดานะครับที่ที่ไม่ใช่แบบเป็นอ่าเป็นกลมๆในซื้อไม้ซื้อนะครับแต่ว่าราคาไม่ได้สูงเท่ากับที่เป็นกลมๆเหมือนเหรียญบาทนะแต่เป็นเหรียญห้าบาทนะครับเป็นกลมๆเนี่ยจะซื้อแพงนะครับสูงถึง ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบนี้ผมก็ซื้ออยู่นะครับสองพันห้าร้ ร้อยสิบเจ็ด ใครมีเยอะๆก็นะครับนำมาขายให้ให้เราได้ แล้วก็เหรียญแบบนี้ของในหลวงรัชกาลที่ห้าก็รับซื้อ พบเจอแล้วส่งมาประเมินราคาครับ นี่คือช่องทางติดต่อครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้น สี่ ช่องทางนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับ ส่งภาพมานะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ ไลน์ แอดในอย่าลืมใส่แอดด้านหน้า ถ้าใช่ที่เราประกาศรับซื้อผมจะประเมินกลับให้เพื่อนๆทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะฮะ หรือว่าถ้าเป็นสามเหรียญนี้ก็จะประเมินอยู่นะครับ แต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้สูงถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าไม่ตรงสเปคครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารการรับซื้อจากเรานะฮะ ตลาดนักสะสมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะพบกับคลิปใหม่ๆทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ